สบายดีกาน้า <laughs> เออ
สบายดีพี่น้อง
ขอบใจเด้อ เพิ่นเอาอัน
ขอบใจ
หมาก
หมากมี่
หมากมี่มาฝากเนาะ โอ้ย
พันใหญ่เลย
หมากมี่พันใหญ่บ่นี่บ่
มันเอาไว้เด้อกะ
โอ้ บ่ ขอบใจหลายๆ เด้อ
มาแต่เฮือนบ่
อยู่ดีมีแฮง สุขมันร่ำรวยเด้อ เพิ่นก็มาปันได้เลยได้กาน้านี่ ขอบใจเด้อ
นี่พี่น้อง ของต้อนของฝากมาจากกาน้า โอนใหญ่ ปาดโธ่
พะวงก็
ถ้าเป็นลายยิ้มนี่แสดงว่าไปหลายบ่อนได้ดีเลย
สาวแพงในบ่าวอุ้ย
บ่ เออ
ทางครอบครัวสาวนางฟ้าแซ่บแน่
โอ้ บ่
แบบนี้ล่ะ
คือว่าแม่เฒ่าหมอนมาอยู่ มายามบ่
มาแล้ว
เออ มื้อหน้าสิไปหลิ้นนำลาวเด้อ
ไปแล้ว
ข้อยก็บ่เคยเห็นลาวจักเทื่อก่อน
เพิ่นอยู่นึกเมือกลับแล้วบ่
เพิ่นก็ยังอยู่อยู่บ่
ยังอยู่เฮือน
มาทุกมื้อ มาทุกมื้อ เออ
ทุกมื้อ โอ้
เออ มื้อหน้าก็สิไปเยี่ยมลาว บ่เคยเห็นลาวจักเทื่อ อยู่หลัก 26 นี่บ่
หลัก 26
เออ เออ มื้อหน้าสิไปเยี่ยมไปยามลาว อยากเห็นหน้าลาวอยู่ ได้ยินแต่ชื่อว่าหยังไลฟ์สด แล้วคือว่าอัน
ลงโฆษณา
ลงโฆษณาบ่ได้บ่
ต้นนี้เฮาก็บ่ฮู้เด้อ
เออ
มีแต่
บ่ เออ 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 พอดีเลย มื้ออื่นน่ะไปแล้วก็สิถามเนาะ
ถามผู้เขาเข้าใจ
แม่นๆ
สิไปถามอีกเกี่ยวกับการลงโฆษณา ยังบ่ทันเป็นคักนะ
น้องตู่ก็บ่เป็นแม่ พ่อแม่แฮงบ่จักแล้ว เออ เออ เออ
เอาบัดนี้เฮาก็สิได้กลับกันเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆ โชคมันร่ำรวย
ไปให้แม่อยู่สามไซอีกสอง
เนาะ เออ ตายเป็นไวเลยเนาะ ปลูก 2 ปีพอเป็น อ้าว 3 ปี
อยู่เฮือนนี่นี่บ่เนี่ย
เออ ต้นนี้หลังบ้านนี่
เอ้า มองเฮาพิงไฟหั่นละวะ
แต่เก่ามันมีหลายหน่วย มันมีห้าหน่วยอยู่ มีเอาตัดถิ่ม
เออ
อย่ามันหนักต้นมันวะ
เออ
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ มากินบักมี่บ่าวกาน้าน้องอ้นใหญ่ มาฝาก กินลงป้า ขอบใจหลายๆ เด้อ
กินน้ำ
ป้า บัวใหญ่เลยพี่น้อง พวกมีแต่ได้ของต้อนได้สองมื้อพี่น้อง มีน้ำผึ้ง ผึ้งคักผึ้งแหน่เนี่ย
พอดี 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 พอได้แก่นได้แนวบัดนี้นะ น้องโอนไหนเอามา เอาแนวพันธุ์ดีมาให้พ่อ
ปลาหวานนี่เนาะ
หวานนะ
หวานแต่หวานหวาน
แซ่บเด้
ปลาก็แซ่บแซ่บแซ่บ บ่เคยกินหมากมี่แซ่บปานนี้จักเทื่อพี่น้อง
ปาดบางๆ เลยปะอบแห้งเนาะ กันได้หลาย
เอามาใส่เนาะ ต้นมันเนาะ เจ้าเราซื้ออยู่ใส่เนาะ
นั่นก็มาปลูกด้วยแก่น มันปลูกด้วยอัน ด้วยต้น
แซ่บเลยอ้นใหญ่เอ้ย ยังมาอยู่บ่ฮะ
ของแซ่บมื้อนี้นะ
อยากได้เป็นหน่วยเลยเนาะซื้อเอาหมดเลยค่ะ มันแซ่บ
อืม
เฮากับพี่น้องหลายเฮาก็จะได้เป็นหน่วยเฮาก็ไปแพร่เอง
ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีของต้อนของฝากไปสู่กันกินแบบซี่
ว้านี่เบิกบัวบัวมันนี่นะพี่น้องนี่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 บักใหญ่ สมัครทุเรียนเลยนี่
ซ้ำมันแก่นมังทุเรียนเลย
สำบัวมันทุเรียนเลย นี่แต่ขนาดอันนี้มันก็ยังแซ่บเบิด บ่แม่นในมันก็แซ่บ
เอาแก่นนั้นไว้
จากในเลยนะ
สามสี่ สามสี่แน่
อื
เอาไว้เด้อ
ม
เบิ่งหาทงยางกัน หาทงยางกาแล้ว
เรียกว่าตากก่อนบ่แม่นบ่
มาแล้วลงแล้วนี่มันออกหากอะไรนะตากมันหากนี่มันกันนั่นแหละนี่ดิหากมันได้ดิเด้ เอาตัวนี้ลงไปแล้วมันก็
บ่แม่นให้บ่เต้บ่
พอเสียไว้ดอก
แพงร้านเด้อพี่น้องเลย
ให้
อยากให้ร้านกินร้านไปโรงเรียน
<laughs>
เบิ่งเบิ่ง
ใหญ่คักอีหลี
เอาเมียนนวลหนึ่งพี่น้องเอาเมียนให้ร้านนวลหนึ่งเล่น เอาแต่ในมัน เอาในมันไว้อ้าว นี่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 เมียนให้ร้าน เมียนให้ร้านแพง ร้านหักร้านแพงเพิ่นยังว่าเด้ แพงแพงลูกสมัครตาลแพงร้านสมัครภาคมาเด้ มัก
แสดงว่าแพงหลานก็ลูก
แพงร้านก็ลูกแม่นถ้าได้พี่น้องเด้นี่ ขนาดลูกก็ ลูกก็เขาใหญ่เลยเด้ก็มัน ใจก็เลยยา หลานเป็นยังน้อยเขายังหากินบ่เป็นพี่น้องก็ต้องได้ให้เขา อ่ะ อันนี้ลูกคนนี้บ่ว่าแล้วลูกคนนี้ <laughs> ลูกคนนี้บ่ว่าแล้วลูกคนนี้อ่ะ ให้หัวแก้วหัวเป็ดหัวหยังเองนะ <laughs> หัวแก้วหัวเป็ดหัวเต็ดหัวตู่ <laughs> สุดท้ายก็หัวตู่คือเก่า
มันน่าจะไปเนาะ ไป
อืม
เมื่อบอกไป
กินแต่ใจมันพี่น้อง มันแซ่บ
ว่าแซ่บปานนั้นพุ่นบ่เฮ้ย
เออ
กันบัว
ยังบัวหนึง
บัวก็ไปไหน บ้าอะไรเลยพี่น้อง อ้าวมึงมาลงกัน
พี่น้องใหญ่เธอใหญ่ว่า
อันนี้บัวเทียมอันนี้ก็ยังมี
บัวเทียมมันก็ยังแซ่บเนาะ
บ่กันมันเก็บไป ว้าว
บัวเทียมมันยังแซ่บ
โอ้ไง โอ้ไง
ขอบใจเด้อโอนใหญ่เด้อ ได้ของแซ่บ เอาของแซ่บมาฝาก
ผู้เฒ่าเนาะเรากินของหวาน
ก็เป็นขนม
มักขนุนเมืองไทยเอิ้น
มึงไม่ได้
บ้านเฮาเอิ้นมักมี่
ขนุน
นี่เด้อ
ว่ามันแซ่บก็ไปหายใจกินเบิดแล้วเนาะ
สิบ่จงไว้จักดีบ่เฮ้ย
โอ้ยเลย
สิใจกินหมดบ่
โอ้ย ใจกินจะเบิดเลย
กุ้งก็มา
จนตะกาบมันเลยนี่กินบ่ได้ตัวนี้กินได้นี่ มองเรื่องๆมันไม่ใช้กินเบิด มันแซ่บเนาะกินได้
อืม
พะวงจนห่างมาพอแล้วพอแล้วว่ะ ยันกินกาบ ไม่ใช่
จงกาบมันไว้ได้พี่น้องเนาะ
ไม่ใช่ก็บอก
ไปกินกาบมันโอ้ย
ไม่ใช่ก็บอกกินดอกกาบมันเนาะ
ขอขอบใจขอขอบใจผู้
ใจของฝากเด้อ
ทานโดยเฉพาะแม่นเจ้าของบังมี่ในมื้อนี้
นะ
กาหน้าน้องอ้น
กานาน้องอ้นใหญ่ที่ฝากมาให้น้องตู่กินโอ้ยน้องตู่ยองมาแซ่บเด้ออ้นเด้อ
มื้อหน้าจะไปเล่นน้ำเด้อน้องเมฆเอ้ย
มื้อหน้า
จะไปหาแม่ตามอนแน่
น้องตู่สิไปเล่นยาม